มามามาส่งใครมีการบ้าน
มีอะไรไหมอ้าว
เจ้าค่ะ
ไม่มี บาจริงอ่ะ
เหมือนครับ ก็ เมื่อวานพอฟังที่หลวงพ่อสอนนะครับ เรื่อง ว่า เราเมตตากันได้หมด เพราะว่า เรามนุษย์ก็เกิดมาจาก มนุษย์คู่แรกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ที่เมตตาไก่ เพราะว่าเขาก็เป็นญาติพี่น้องกัน เราไปกินญาติเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วซิงก็มาเดิน พอเดินนะครับ มันตอนแรกมันติดอยู่นิดนึง แต่คนกับไก่อ่ะไม่ได้เกิดมาจากคู่เดียวกัน แล้วพอซิงเดินนะฮะ
เออ
อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาว่า ก็นี่ไง สิ่งมีชีวิต ทุกอย่างบนโลกเนี้ยก็เกิดมาจากสัตว์เซลล์เดียวเหมือนกันหมดในโลกนี้ฮะ
อืม
มันก็เลยลงแบบเมตตาได้หมด
เออ
ตรงนี้เหมือนกับจิตมันพลิก แล้วก็แบบเหมือนกับมันแยกกันเหมือนผืนฟ้ากับแผ่นดินอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับเห็นว่าทุกสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยฮะมีต้นกำเนิดเดียวกันเป็นญาติพี่น้องกันหมด
เนี่ยใจก็เรา <coughs> อัตตาก็จะไม่มี เออแล้วตอนนี้เฝ้าต่อไปอัตตาไม่มีแล้ว เออเราก็อยู่แบบไม่มีอัตตาอยู่แบบอิ่มเอิบเบิกบานแบบสบาย ไม่มีอัตตาดูซิได้เห็นรู้เห็นอะไรต่อไปอีก ก็รู้เห็นอะไรก็รู้ไป รู้แบบที่อัตตาไม่มี แล้วถ้าไป ผัสสะอะไรก็ตามที่ทำให้อัตตากลับมา ก็คือสิ่งนั้นเรายังไม่เข้าใจ นะเออตอนนี้เป็นปัญญาละเอียดแล้ว ที่จริงมันต้องไหวพริบคนเจ้าของเอง นะก็ทำเอาแต่ใจมันจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าวโยมน้อย
เมื่อคืนน้อย มาถึงเหนื่อยก็เดินพักหนึ่งแล้วก็ไปนอนตื่นตีสองแล้วไม่หลับค่ะหลวงพ่อ ก็เลย นอนนอนมักอะค่ะ นอนมักแล้วก็มีความรู้สึกว่าหัวใจเบิกบานมีความสุข ขณะที่ที่คือจิตเรามันจะออกอยู่แล้วล่ะพอออกไปปั๊บไปเจอใครเนี่ยเราก็จะอวยพรค่ะในจิตพออวยพรแล้วทำให้เราเนี่ยเบิกบานมากกว่าเก่าค่ะ คือจิตมันเนี่ยเรายังไม่ได้ซ้อมให้มันอยู่มันก็ชอบออกเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้พอออกไปเจอใครเราก็อวยพรเนี่ยมาบางทีจิตมาถึงครัวก็เห็นทุกคนอยู่ในครัวเราก็อวยพรเออเห็นหลากหลายมันก็ทำให้เราเบิกบานมีความสุขค่ะ
อืม อืม ก็ทำตรงนี้ไปก่อน
ก็ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าพอเบิกบานไปเรื่อยๆจิตเบิกบานไปจิตจะบางลง
ค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนจิตเนี่ยเบิก อวยพรอนุโมทนาขอโทษได้หมดทั้งโลกเลย
ใช่
แล้วทำต่อไปจนกระทั่งแบบเหมือนหมอสิงห์ นะแต่ตอนนี้กำลังไล่ตามอยู่ก็อวยพรไปเรื่อยมันก็จะบานไปเรื่อย
แล้วก็ไม่หลับเลยค่ะหลวงพ่อ
อ้าวจะ
แบบแบบมันอิ่มก็อยู่
เวลา อ้าวก็เวลาจะจะกลับมาหลับก็มาดูที่ลมออก
ค่ะ
สักพักก็หลับ
ค่ะ ค่ะ
นะกลับมาดูลมหายใจออก
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยให้มันไปตามยถากรรมที่มันเคยไปไม่หลับอะสว่างทั้งคืนแหละ
ค่ะ ก็เหมือนมันนอนอิ่มมันเหมือนไม่หลับอะค่ะตีสองจนถึงสว่างเลย
นะ เออแล้ว เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็จะมาหลับตอนแปดโมง <laughs> นะมันก็ต้องหลับอะ ไม่เป็นไรหลับอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังได้
ก็ ล้วนแล้วมีความสำคัญหมดคือก็อวยพรให้หมดก็เห็นยายเงินแกก็ปอกกระเทียมอะไรเนาะเห็น
เออ
นู่นนี่เออคนทุกคนมีความมีมีความสำคัญหมดที่เขามาทำที่ครัวนะคะก็อวยพรได้หมดทุกคน
อืม เออ ก็นั่นแหละก็เห็นว่าใจมัน
ค่ะ
ใจมันอวยพรได้เต็มใจแล้ว
ค่ะ
เออ แล้วต่อไปใจมันขอโทษได้เต็มใจไหม
ค่ะ
เออก็ไล่ต่อไปอย่างนี้เออ คือตัวอิม
ก็เห็นความสำคัญของทุกคนที่อยู่ในครัว
อืม
ก็คือเราเก็บเล็กเก็บน้อยที่มองเห็นนะคะก็อวยพรได้ทั้งหมด
ใช่ เพราะจิตมันตอนนี้มันละเอียดลงไปเก็บได้เก็บน้อยแล้วต่อไปมันเก็บมากกว่านั้นอีกเออดูเอา เนี่ยจิตมันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น คุณตุ๋ยมีอะไรไหม
ที่ตัวส่งการบ้านหลวงพ่อคือเห็นช่องแล้วนะ ตอนที่ยังยังไม่ส่งเนี่ยมันเราเราไปไม่ถูกแต่พอส่งแล้วพอหลวงพ่อบอกปุ๊บเนี่ย ก็มาเคลียร์อยู่ตรงนี้ว่ามันพร้อมจะออกแต่ว่าเราจุดไหนมันพอดีของเจ้าของที่มันคือไม่ต้องไปมันมีอยู่แล้วไอ้ธรรมชาตินั้น
เออ เออ เออ
พอเราไม่ออก
ที่ที่เรายังไม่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 ศึกษามันให้เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอกระทบปั๊บ เจอเราก็หาทางวางหาไม่เจอก็มาคุยกัน เรื่องมันจะได้น้อยลง เอา กิม
โล่งเลยหลวงพ่อ
เอออ่ะ
เมื่อวานนี้หลวงพ่อว่ากระชากเขาเยอะเขา
เรายังไม่ได้บอกอะไรเลยเจอหน้าเรากลับมาโล่งเลย
โล่งเลย เมื่อคืนนี้เดินออกไปมันมันก็โล่งอีกเรามาเหมือนเดิมโล่งเลยหลวงพ่อ
ถ้าโล่งถ้านอนไม่หลับต้องมาดูที่ลมเนอะ เออ
ก็หลวงพ่อว่าดูลมก็หลับง่าย
เออ เอาตอนมีอะไรไหม
มันก็ช่วงนี้ใช้ขันธ์ทำงานเยอะเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ว่าจิตก็สบายอยู่เข้าใจถึงมุมที่ตัวเองเรียนไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็เบาสบายไปอยู่แต่ว่า ในร่างกายที่มันไปนั่งทำงานก็ให้มันรับไป ก็ทำเป็นปัจจุบันไป
ไม่ก็ให้ทำแบบรื่นเริงอ่ะ มันก็จะไม่เครียดที่มันเครียด ขันมันเครียดจนกระทั่งมันเกร็งเนี่ย
เป็น
เพราะสังขาร นะคือความคิดนั่นเอง
ใช้สังขาร
ต้องปล่อย ทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปห่วงอะไรมัน ตอนนี้ทำอะไรก็ทำทำดีที่สุดแล้ว อย่าเอาสังขารเข้าไปเก่งให้ทำด้วยความรื่นเริงให้ทำงานด้วยใจเป็นทาน แล้วมันก็จะไปสบาย เออ
พอดีมันรุมมาทุกอย่าง
ฮะ
งานมันรุมมาหลายงานเร่งเร่งรัดกับเวลา
ก็ก็ พระพุทธเจ้าบอกเราทำเราเราจะเก่งขนาดไหนมีพระพรหมมีกี่มือก็ยังทำได้ทีละงาน
มันเลยรุมร่างกาย แต่ก็ค่อยๆคลายไปพอดีมันเป็นช่วงที่เร่งรัดเอามา
เนี่ย ทีละงานเออ ทำให้ทีละงานไอ้ตรงที่งานมาหลายมือต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น นั่นแหละสังขารมันปรุง เพราะจริงๆแล้วมันก็ทำทีละงานแหละแต่มันหลอกเราให้เรา ตัวเก่งไปหมดไอ้นู่นก็ไม่เสร็จไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จไอ้นั่นก็จะมาอะไรเงี้ย เออมาไงก็มากูทำได้ทีละอย่างจบตรง
มันก็ค่อยๆคลายไป
อืม คือถ้าตัวเมตตา ตัวอวยพร ตัวขอโทษตัวทุกอย่างมันกลมกลืนกันเนี่ย มันก็จะ คลายตรงนี้ได้ นะค่อยๆดูเอา ที่มันยังเกร็งอยู่มันยังไม่ลงตัว พออายิตมีอะไรไหม
ไม่มีเจ้าค่ะหลวงพ่อตอบมาหมดทุกอย่างถูกต้องแล้วค่ะ
อ้าวว่าไงหมอจุ๋ม
หลวงพ่อพอจิตเราแบบเป็นเมตตา ไอ้ตัวอัตตามันก็อยู่ไม่ได้ มันก็คลายไปพร้อมกัน
มันอยู่ ก็เออพอจิตเมตตาอัตตามก็ละลายเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ถ้าเราใจเราเป็นอัตตา สังขารก็มา แค่นั้นแหละ
เมื่อวาน
พอ
เมื่อวาน
พอใจ ว่า
เมื่อวานเจอพี่เจี๊ยบกับไอ้เจ้าไอไฟกัน
เออ
มันก็ขำๆตลกตลก
เออก็แค่นั้น
พี่เจี๊ยบกวักมือเรียกเข้าไป เราก็เข้าไปก็ขำเอ้ยอ่ะตีกันให้นี่ก่อน
หนู
ก็เดินออกกับเจเมย์
หนูรู้ว่าให้ว่ามันเป็นคนดู หนูไปจุดอะไรเขาเรียกว่าไปดึงสลักระเบิด ไปดึง
มันกลายเป็นตลกอ่ะหลวงพ่อไม่อิน
นั่นแหละ เออ เออ
ไม่เข้าข้างไอไม่เข้าข้างเจ๊เจี๊ยบเลยอ่ะมันขำ
ก็ ถ้าเป็นบ้านตาดก็ มึงไปหาที่สงบใจกันทั้งคู่ เพราะมาจากอัตตาหมดแหละ
ค่ะ
เออ
มันเหมือนต่างคนก็มีพื้นที่ safe zone อ่ะหลวงพ่อแล้วใครเข้าไปใน
เออ
safe zone ของแต่ละคนอ่ะมันก็จะแบบ
เออ แบบแบบหมาขีดวง
คือฟังทั้งคู่แล้วก็แบบ
วง
พี่เจี๊ยบก็อยากให้ไอซ์เข้าใจไอซ์ก็อยากให้พี่เจี๊ยบเข้าใจอย่างเงี้ย
วง คนละคนละแบบ
เออ
พอมันมันไม่ได้ละลายเส้นแบ่งอ่ะ
มันมันเถียงกันจนแบบว่า
อ้าวก็มันแต่ละคนอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจ
เอาชนะ เอาไปชนะแพ้แค่นั้น
แต่มันไม่ฟังอีกอย่างคน
ใช่มันอยู่คนละขั้วเกิน
อ้าว ไม่รู้ไปปรับเอาเองก็คืออัตตาถ้าอัตตาไม่มีมันก็หาย
ก็
ยังไงก็ได้แค่นั้นเองเออ มามีอะไร
ก็หลังจากเหตุนั้นก็พอหนูหนูน้อมจิตลงมาแล้วก็เออสาธุกับน้องที่มาทำบุญแล้วก็ ก็คือฟังเขาไปเรื่อยๆแล้วก็เออเถียงไปก็ไม่ชนะเพราะว่า <laughs> มันไม่เคยชนะอยู่แล้วหนูก็เลยเออก็แค่นั้นแหละอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆจิตมันก็ไม่มีอะไรก็เริ่มขำแล้วเริ่มขำแล้วที่ที่ลงไปเล่นอะไรเงี้ยคือจริงๆจะกลับไปนอนสักพักนึงเนี่ยมันก็จะไปเจออันเนี้ยบอกเจ๊มาเนี่ยเจ๊ไม่ได้นอนหรอกอะไรเงี้ย <laughs> ตามนั้นแหละ แล้วหนูก็เลยพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาเดินมาเจอหมอซีกับ กับส้มก็เดินแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าครัวมาโปรทานของหนูแหละทำที่ครัวเสร็จ ไอ้ก็มาขอโทษหนูก็ หนูก็จริงๆมันก็ไม่มีโทษให้ขอแหละเพราะว่าหนูไม่มีอะไรแล้วแต่แต่น้องมันอยากขอโทษก็เลยอ่ะพี่ให้อภัย
อืม
เออเขาก็สบายใจไป
ไอ้นั่นไฟไฟเสร็จละเจ๊เขาไปขอโทษดีไหม ก็แรงเลยไปเลย เราไม่คิดคิดว่าจะพรุ่งนี้ที่ไหนได้เดินเข้าห้องมาเจ๊เขาไปขอโทษมาแล้ว
ไม่ได้
เร็ว
อยู่ไม่ได้ ก็
คือหลวงพ่อแต่ละคนน่ะมันก็มีอัตตาอยู่แต่มันก็มีเมตตาอยู่ในดวงจิตนั้นน่ะพอทำไปแล้วแต่ว่ามันไอ้เมตตามันไม่นำอัตตาไง
ใช่ ก็ขณะคือ ในทุกช่วงจังหวะชีวิตอ่ะ เราไม่ได้เจริญเมตตาเอาไว้ให้ต่อเนื่องเนืองๆอัตตามันจะทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติที่ ที่เรา เพิ่งผ่านมาคือความช่ำชองอ่ะอัตตามันจะทำงานตลอด เพราะเราพัฒนามาจากสัตว์นรก มันจะเป็นแบบนี้ อัตตาเพราะปากต่อปากฟันต่อฟันมันฟัดกัน <laughs> เห็นไหมไอ้ที่ปากต่อปากฟันต่อฟันก็หมาไง <laughs> เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาอย่างเงี้ยดังนั้นการที่จะลืม
นั่นจริงๆว่า
จะให้ลืมตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องเจริญเมตตาไปเรื่อยๆจนจิตมันคลาย นะถ้ามันต้องเจริญ
ตอนนี้มันอยู่สบายหลายวัน
อืม นะแต่เจริญเมตตาไปเรื่อยๆแล้วแค่นี้อ้าวเสร็จแล้วพอเจริญเมตตา อยู่สบายแล้ว
มีบททดสอบมา
เอ่อบททดสอบมาดันลงไปกัดกันอีก <laughs> ก็แสดง
ลอง อยู่นี่ไม่ไหว
ก็แสดงก็แสดงว่า
ไม่ผ่าน
มันยังไม่ผ่าน <laughs> ก็นี่ไง
ก็ขอบคุณ
เออเพราะฉะนั้นที่สอนไปอ่ะ ก็บอกแล้วไงอะไรมากระทบอ่ะ ให้ขอโทษขออโหสิให้หมด เออ เพราะสิ่งต่างๆนะ ที่ใครทำก็ตามเขาไม่รู้ อย่าไปคิดว่าเขารู้เขาไม่รู้เออ จุ๋มมีอะไรไหม
สนุกมาก
ฮะ
<laughs>
หมดแล้ว มีแต่ม้วนนะเมีย
เออ <coughs> เมื่อวานคุยกับจุ๋มค่ะหลวงพ่อ ว่า เออบางทีตอนที่เราแบบขอโหสิกับคนที่เขารู้สึกไม่ถูกชะตากับเราได้เงี้ยหลวงพ่อ
อืม
ก็เล่าให้จุ๋มฟังคราวนี้จุ๋มก็เลยบอกว่าจริงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรือเขา แต่มันเกี่ยวกับว่าเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไร ลักษณะคนที่ไม่ถูกชะตานะอยู่ในใจ
เขาเรียกว่ากรรม
เออเหมือนกับเราที่บอกว่ามีลักษณะแบบนี้ที่อยู่ในใจ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ตัว ถ้าถึงแม้ว่าไม่มีเราอยู่ เขาก็ยังเป็นอย่างนี้กับคนอื่นเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราเองก็เหมือนกันว่าเราก็จะเลือกจะชอบหรือว่าไม่ชอบ คนที่มันเหมือนกับเราไม่รู้ตัวน่ะหลวงพ่อ ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อพอไม่มีถึงแม้ไม่มีเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่อย่างนั้นของมันอยู่แล้ว
เออเพราะกรรม
อืมค่ะในข้อคิด
นั่นคือกฎแห่งกรรมไง
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำ ทำทานอยู่ตลอด เมตมีเมตตาอยู่ตลอด ไอ้กรรมตัวนี้จะถูกซักฟอกไปโดยอัตโนมัติจนกระทั่ง เราจะไม่มีอคติกับใครไอ้ตรงนี้เรียกว่าอคตินั่นเอง มันจะคลายออกหมด อ้าว ตุ๊กกุ๊ก
ครับผม <laughs> ครับไม่ไม่มีครับนอนหลับสบายมากเลยครับ
มีอะไรไหม เลยอ่า
เมื่อวานเหนื่อยแล้ว
อ่าหลับสบายก็ส้มมีไหม ไม่มี อ้าวไม่มีก็เอาแค่นี้
โอเค
นะอีทไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีก็ เนี่ยก็เจริญไปมันก็ยิ่งอิ่มเอิบเบิกบานไปเรื่อยๆมันก็จะไปเรื่อย แต่นี้ มีคำถาม เพราะบางทีเจอเด็กมือใหม่ เป็นยังไงอิ่มเอิบเบิกบานเราเลยงง
อืม
เพราะว่าเขาไม่เข้าใจต้นต้นทางมัน
อืม
เออเป็นยังไงว่าอิ่มเอิบเบิกบาน อย่างเงี้ย ไม่มีนะพวกเราไม่มีนะ
นั่นแหละค่ะให้เข้าใจ
เออ เออถ้าใครไม่เข้าใจให้ถามนะ ลุงเข้าใจไหมอิ่มเอิบเบิกบานเออ เออเอาอย่างนี้ ก็มีแค่นี้แหละ อ้าวหมด สาธุ
สาธุ